สวัสดีครับผมสวัสดีชาวโซเชียลทั้งหลายครับนักท่องเที่ยวออนไลน์ทุกท่านครับผมวันนี้เที่ยวได้เรื่อย Channel ก็กลับมานำเสนอคลิปบรรยากาศการท่องเที่ยวในชาติไทยประเทศไทยของเราให้รับชมรับทราบกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็ยังเดินทางกันอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับเราอยู่กันที่กวานพะเยาครับเราออกมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับเพื่อที่จะมารอตักบาตรแล้วก็ร่องเรือไป กราบไหว้ พระกลางน้ำกันครับไปครับเดี๋ยววันนี้เราชมบรรยากาศของการตักบาตรและการร่องเรือ ลงไปไหว้พระกลางน้ำที่กวานพะเยากันนะครับเพื่อนๆไปรับชมพร้อมๆกันครับ เมื่อแอดมินได้มาช่วงเช้ามืดนี้นะครับผมก็ไม่ได้เช้ามืดอะไรมากหรอกครับราวๆ6 โมงแอดมินก็เข้าใจเลยครับว่ายังจะเช้าไปนะครับผมใครที่มาเที่ยวก็มาสายกว่า6 โมงก็ได้นะครับแต่แอดมินจะมาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วย ส่วนบริเวณรอบๆกวานพะเยาช่วงเช้าก็จะมีอาหารเช้าจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่กระทะหมูปิ้ง แล้วก็น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องต่างๆนะครับผมสามารถซื้อรับประทานจิ้มข้าวเหนียวกันทานเพลินๆได้เลยครับแล้วก็มีร้านกาแฟหลากหลายนะครับผม เป็นร้านกาแฟหลากหลายร้านนะครับผมตั้งอยู่ริมกวานพะเยานี่นะครับขายคู่กับบรรดาร้านไข่ลวกร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านปาท่องโก๋อะไรประมาณนี้แหละครับผมหากใครมาช่วงเช้าก็ไม่ต้องกลัวครับผมมีอาหารให้ทานยามเช้าแน่นอนแล้วก็มารอใส่บาตรยามเช้านะครับเป็นการตักบาตรข้าวเหนียวนะครับแอดมินก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายครับรับชมบรรยากาศของกวานพะเยาช่วงเช้าพร้อมๆกับแอดมินไปเลยครับ หลังจากที่รับชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ทานอาหารเช้าเรียบร้อยนะครับผมก็มานั่งรอพระนะครับ จะทำการ บิณฑบาตนะครับ วันนี้ที่วัด ด้านบนนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าวัดอะไรนะครับ ผมขึ้นไป ก็คนเยอะมากเลยครับ เขาบอกว่าพระมาจากวัดด้านบนนะครับ แต่ก็มา รับบาตรน้อยนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้ที่วัดมีงานใหญ่นะครับ ก็เลย คนก็เลยแห่ไปที่วัดกันเยอะครับทำให้พระต้องอยู่ที่วัดเยอะนะครับ ผมวันนี้ก็เลยมีพระมาแค่รูปเดียวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเณรนะครับ ตามมาบิณฑบาตร่วมๆกันนะครับ ผมไปครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศของการตักบาตรทำบุญยามเช้าของพวกเราครับผม แล้วก็ ชาวบ้านแถวนี้ด้วยครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาจอดรถรอใส่บาตรทั้งหลายด้วยครับผม ไปครับเราชมพร้อมๆกันครับ หลังจากที่เราทำบุญกันเรียบร้อยนะครับ รับศีลรับพรกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลงเรือนะครับ ลงเรือไปชมวัดกลางน้ำกันนะครับผม ค่าบริการการลงเรือนะครับ2ท่านนะครับ ท่านละ100นะครับผม เนื่องจากว่าเป็นราคาไปกัน2ท่านนะครับ แต่ถ้าเหมาไปก็จะอีกราคานะครับผม ถ้าเหมาไปก็เป็นพันนะครับ เนื่องจากว่าเรารอคนที่จะมาลงเรือกับเรานะครับ แต่ไม่มีนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยคิดเพียงท่านละ100บาทนะครับ ปกติถ้าไปเต็มลำเรือนี่นะครับผมก็จะนั่งได้หลายท่านนะครับ ค่าบริการก็จะ คนละ50บาทนะครับผม วัดกลางน้ำจังหวัดพะเยาอายุมากกว่า500ปีนะครับผม วัดแห่งนี้นะครับคือวัดติโลกอารามนะครับ เป็นศาสนสถานเก่าแก่ที่มีมาเก่าก่อนนะครับ ก่อนที่จังหวัดพะเยาหรือกวานพะเยาจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้กวานพะเยานี่แหละครับผมจมอยู่ยาวนานถึง68 ปีแล้วด้วยกันนะครับ ปัจจุบันตัววัดยังจมอยู่ใต้กวานพะเยานะครับ มีเพียงยอดเจดีย์เท่านั้น ที่ก่อด้วยอิฐดินเผานะครับโผล่ขึ้นพ้นมาจากน้ำได้เพียงเล็กน้อยครับ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2550 นะครับ มีการค้นพบแผ่นหินทรายซึ่งเป็นจารึกวัดติโลกอาราม เป็นแผ่นหินทรายจารึกด้วยอักษรฝักขาม บอกประวัติเล่าความเป็นไปเป็นมาของวัดได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยข้อความบนแผ่นหินทรายระบุว่า วัดนี้ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าติโลกราชนะครับผม พระเจ้าติโลกราชพระกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา สร้างขึ้นระหว่างปีพ.ศ. 2019 ถึงปีพ.ศ.
2029 ใช้เวลาในการสร้างมากกว่า 10 ปีนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าติโลกราช เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักร และได้มีการบันทึกอักษรฝักขามที่ใช้บันทึกไว้อย่างชัดเจนนะครับ อักษรฝักขามได้ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในรัชกาลของพระองค์ อักษรชนิดนี้นิยมสลักลงบนแผ่นหิน โดยเฉพาะในเมืองพะเยา ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีจารึกหินทรายสมัยล้านนามากที่สุดเลยนะครับผม ก็เป็นประวัติบางส่วนที่แอดมินได้ศึกษามานะครับ มาสืบเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังครับผม ก็ถ้าใครมาเที่ยวแล้วก็นั่งเรือแบบนี้นะครับ คนลุงคนถ่อเรือนี่ก็เขาจะถ่อเรือมาแล้วก็เล่าประวัติความเป็นไปเป็นมาของอาณาจักรของกวานพะเยาตรงนี้แหละครับผมให้ฟังนะครับ ก็ได้ความรู้ดีทีเดียวครับ ไม่นานแล้วก็มาถึงวัดกลางน้ำแล้วครับผมวัดกลางกวานพะเยานะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของตัววัดของกวานพะเยาอีกสักหน่อยครับผมว่าด้านในเป็นอย่างไรครับ จากบันทึกวัดกลางน้ำกวานพะเยานะครับ วัดติโลกอาราม วัดกลางน้ำตรงนี้นะครับผม ในปีพศ 2526 นะครับ มีการค้นพบพระพุทธรูปใต้กวานพะเยา เป็นพระพุทธรูปหินทรายครับ ปางมารวิชัย ศิลปะสกุลช่างพะเยานะครับ หน้าตักกว้าง 105 เซนติเมตร ชาวบ้านได้อัญเชิญพระพุทธรูปนะครับ ขึ้นมาจากน้ำ จากนั้นทางจังหวัดพะเยาได้เชิญไปประดิษฐานไว้ที่วัดศรีอุโมงค์คำครับ จนปีพศ 2550 นะครับ ได้มีการบูรณะสันธาตุบวกสี่แจงนะครับ ขึ้นมา และได้ทำการสร้างบูรณะฐานบุษบกขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยอิฐดินเผา และได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปหินทรายนะครับ จากวัดศรีอุโมงค์คำจากที่วัดศรีอุโมงค์คำกลับมาประดิษฐานไว้ที่เดิมนะครับผมที่บุษบกแห่งนี้นะครับ บริเวณฐานบุษบกก็คือบริเวณที่เราเดินกันอยู่นี้แหละครับผม สร้างขึ้นมาเหนือน้ำเหนือวัดโลกติการามเก่านะครับผม ประเพณีสำคัญของวัดคือการเวียนเทียนนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจากการเวียนเทียนในวัดอื่นๆเป็นอย่างมาก ในการเวียนเทียนกลางน้ำนี่ผู้ที่มาเวียนเทียนจะต้องนั่งอยู่บนเรือนะครับผม แล้วก็นั่งเวียนเทียนรอบฐานดินเผา และพระธาตุที่โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมานะครับ โดยในแต่ละปีมีการเวียนเทียนทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชาครับ เป็นวันสำคัญของชาวพุทธเมืองไทยเราแล้วครับผม หากใครได้แวะเวียนมาเที่ยวที่จังหวัดพะเยานะครับ มาเที่ยวกันที่กวานพะเยา ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมในบรรยากาศที่จะมานั่งเรือไหว้พระขอพรกันที่วัดติโลกอาราม และหากใครที่มีโอกาสไม่ควรพลาดที่จะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับ ในการเวียนเทียนกลางน้ำที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยของเรานะครับผม Unseen Thailand มากๆเลยครับ ใครที่เคยได้รับบรรยากาศแบบนั้นแล้วนะครับผมคอมเมนต์มาให้แอดมินอ่านมั่งก็ได้นะครับผมขอบพระคุณอย่างมากครับ หลังจากที่เราไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นฝั่งแล้วครับผม เดี๋ยวก็บรรยากาศแบบนี้ครับก็เก็บไว้ในความทรงจำนะครับแอดมินมาที่นี่ครั้งที่2แล้วครับผม ก็นานแล้วนะครับ ครั้งแรกกับครั้งนี้ก็ห่างกันเกือบ10 ปีแล้วครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแล้วครับผม ก่อนกลับเราก็มาทำทานทำบุญกันเล็กน้อยครับไหว้พระขอพรเสร็จแล้วก็มาให้อาหารเจ้าปลาพวกนี้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นการทำบุญทำทานนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันแล้วครับผม เดี๋ยวกลับไปชมบรรยากาศของ ตัวที่พักกันบ้างนะครับ บรรยากาศที่พักรวมถึงคาเฟ่ใกล้ๆ บริเวณที่พักด้วยครับผม เป็นที่ที่กำลังทำอยู่นะครับผม แอดมินพาเที่ยวต่อครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมถูกใจคลิปทางช่องเรานะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายนะครับ กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องไว้นะครับผมไปครับเดี๋ยวเราชมบรรยากาศยามเช้าของที่พักนะครับ คุณตุ้มฟาร์มสเตย์นะครับผมมีทั้งร้านอาหารนะครับผมแล้วก็คาเฟ่อยู่ในตัวร้านนะครับ แต่ช่วงเรามาก็นั่นแหละครับผม ก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ ต่อจากที่ไปเที่ยววัดกลางน้ำมาก็ร้านก็ยังเปิดไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่าผู้จำหน่ายยังไม่มานะครับผมน่าจะยังกำลังเดินทางมานะครับ ก็เป็นตัวของภรรยาของพี่ตุ้มนะครับ แล้วก็ลูกชายของพี่ตุ้มนะครับ ที่ทำคาเฟ่และภรรยาก็ทำร้านอาหารนะครับผมถือว่าเป็นธุรกิจภายในครอบครัวนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนก็ได้นะครับ บรรยากาศคาเฟ่เขาสวยร่มรื่นทีเดียวครับ เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศรอบๆด้วยกันครับ หลังจากที่เดินชมคาเฟ่กันสักครู่นะครับผมก็เจ้าของร้านมาเปิดร้านแล้วครับ เดี๋ยวแอดมินมาเล่นวูดบอลฆ่าเวลาสนุกๆไปดีกว่าครับ เพื่อเป็นการรอร้านคาเฟ่เปิดด้วยนะครับผมก็ชมบรรยากาศรอบๆไปครับ แล้วก็ตีวูดบอลไปเพลินๆครับ สักพักหนึ่งก็ได้เวลาแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงได้แล้วอยู่ เดี๋ยวเราไปทานอาหารทานกาแฟกันดีกว่าครับ แอดมินก็ได้มาเที่ยวที่กวานพะเยาและก็ บรรยากาศในเมืองพะเยานี่ครับ ได้มาพักที่คุณตุ้มฟาร์มสเตย์นะครับ ได้รับบริการการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมการเอาใจใส่ดูแลเราแล้วก็มีเพื่อนคุยนะครับ สามารถสั่งอาหารทานได้เลยครับ แล้วก็ถูกใจมากเลยครับผมกวานพะเยาทริปนี้เป็นทริปที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับผมแอดมินจะเก็บไว้ในความทรงจำครับ คิดถึงเมื่อไหร่ก็จะมาเที่ยวมาหากวานพะเยาอีกครับผม ไปครับวันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว เดี๋ยวขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe อีกเช่นเคยเลยครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกระชักเจอกชักปูนปูนบ๊ายบายครับผม